เธอสองคนไปไหนกันเนี่ย
ไปเก็บเห็ดเขาไปหาผู้ชาย
นัดผู้ชายไว้หรือเปล่านี่ไปเก็บเห็ดเนี่ย
ไปหาผู้ชาย
วรัญญากับสายฝนคนสวย เก็บเห็ด หรือนัดผู้ชายวะ ขนาดผู้ชายฉันสิไปนำได้เธอได้ไปนำได้สาวขนาดผู้ชาย สองคนนี้ไปเก็บเห็ดสันวา ที่รถผ่านฉันเขาเออฉันฉันก็เลยเออเออเอาตอนแรกว่าจะบ่มาหรอกก็เลยเออสักคลิปดีกว่า ไป ขี่ไปเรื่อยๆ ไปโคกบันหัวย่างบันน้องขามสันวาบ่เคยมาเสีย มันบ่เอามันสิออกบ่ล่ะเธอเห็ด ย่อยฝนมันบ่เอามันสิออกบ่เห็ดน่ะ
มันออกมาเมื่อวานมันออกเล่นมาเมื่อวานเฮาแม่เต็มวันนี้ก่อน
ไปเล่มสันว่าไปเล่มเห็ด ไปเล่มเก็บเห็ด บ่เคยมาจ้าแก่ทางนี่ เบิ่งมันสองคน เบิ่งนางสองคนด้วยนะ ทั้งเว้าทั้งโซเหล่กันนำทาง เนี่ยวิถีชีวิตบ้านนอก ชาวบ้าน ขี่รถหาเห็ด ถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ถ่ายคลิป เก็บเห็ดก็เป็นตามาอยู่ทางดีอยู่จังซี้ นี่แหละข้างหน้านี่แหละป้ายเห็ดเป็นโคกเป็นปลายเลย มีรถจอดถ่ายอยู่แล้ว คนเข้ามาก่อน เอารถหลายอยู่เด้ โอ้ยมอเตอร์ไซค์สี่คันห้าคัน เอ้ยคันเขาบละว่า ได้บ่